สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่ก็คือ i am fish ใน part ที่ 3 แล้วเด้อ ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นในเป็นเขาเรียกว่าเป็นปลาชนิดอื่นกันแล้วนะครับ จังหวะแบบนี้เราจะเล่นอะไรก่อนละดี จะกระดกลิ้นทำไม เอาละครับ ผมว่าจะลองเป็นเจ้าปลาที่บินได้ครับ มา เรามาลองกันครับว่า chapter นี้ เราจะทำการบินไปที่ใด เนื้อเรื่องพบกับบ้านหลังใหญ่ สวยงามสดใส กับปลาโหลใหญ่ที่กำลังสงสัยบางอย่าง นั่นมัน เจ้าปลาทองเพื่อนยาก <laughs> เจ้าปลาทองเพื่อนยากนั่นเอง ใช่ไหม ใช่ด้วย เขาส่งสัญญาณมาแล้ว นั่นคือทิศทางที่เราจะไปกันนะครับ จังหวะนี้เราก็หาทางลง <laughs> เอาว่ะ รอบนี้น่าจะยากกว่าเดิม แต่เราก็ไม่ย่อท้อเพราะว่าเราเคยผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างมากๆแล้วนะ เราออกด้านนี้ก่อน
A fish, though?
ฮะ
Who buys a fish as a moving in present?
อะไรคุณไปซื้อ ปลาอะไรมาเดี๋ยวนะ
How do we top that? It's such an awesome gift.
ผมไม่สน แล้วครับ
So awesome.
ไม่สนแล้วเอ้ย
Next time they move,
โคตรเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
we'll go big.
ไม่โอเค อย่ามัวแต่ฟังคนอื่นนะครับ ตอนนี้เราต้องเพ่งสมาธิไปที่การเดินทางไปหาเจ้าปลาทองยอดรัก เฮ้ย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 โอเค โอ้โห นึกว่ามันจะร่วงลงไปข้างล่าง โอเค เราลงทางด้านท่อสองท่อนี้แหละครับนะ แล้วก็ไปที่โล โอ้ no แล้วผมจะทำยังไงวะ คือการบินแล้วเหรอ ใช่เหรอ แล้วบินยังไงอะผมบินไม่เป็น <laughs> ผมบินไม่เป็น โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห เราล่อนได้เลยเหรอ เดี๋ยวทำจริง เฮ้ย เดี๋ยว แล้วเป็น <laughs> เฮ้ย ยังไงอะเวนแล้วไง <laughs> ยังไม่เป็น โอ้โหยคุณผู้ชมครับ มันบังคับยากชิบหายเลย เอาใหม่ ไป ประเด็นคือ ได้แค่ล่อนเหรอ เฮ้ย คือผมงงมากเลยตรงเนี้ย เอาไงอะทำไงอะเฮ้ย เอา <laughs> ไอ้ลง ลงน้ำ <laughs> ลงน้ำทันเฉย เกือบตายไปแล้วเมื่อกี้เกือบหน้ามืดอุ้ย วิ่งเลยเมื่อกี้ ฟิวกระจึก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 อุ้ยเกือบตายเฮ้ยเดี๋ยวลงน้ำก่อน ลงน้ำก่อนเดี๋ยวพ่อหนุ่ม น้ำอยู่ใกล้ๆอย่าเพิ่ง เอ้ยโอ้ย เอาละ มันยากอยู่เนี่ยการบินแบบนี้อ่ะ ไปครับได้เศษขนมปังมาหนึ่งอัน บินต่อ เอ้า ไม่เห็นบินเลย ไอ้บ้าเอ้ย บินยังไงอะผมต้องชาร์จป่ะครับเนี่ย คือผม <laughs> บินไม่เป็น เอาละ มันน่าจะต้อง ไป เอ้ย แล้วผมจะกางปีกคีบยังไงวะ ประเด็นคือแบบ เออว่ะแล้วบินไงอะ กดขึ้นเหรอ เอ้ยขึ้นไปโอ้โห หรือว่ามันบินได้แค่นั้นวะ เอาใหม่ครับคุณผู้ชมผมลองกดแล้วน่าจะเป็น spacebar เราต้องกด spacebar ในการแบบ ability ซึ่ง โหโดดไกลอยู่นะจริงๆไม่ต้องกดบินก็ได้เว้ยมันแรงอยู่นะ กระโดดข้ามน้ำเนี่ยลองดูฮะ ไปดิ ไปดิ ฮึบ เอ้ยโอ้ยกดดู ไป อึบอึบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฮึบฮึบฮึบเอ้ย เอาใหม่ เฮ้ย เอา บินยังไงวะ บินยังไงโอ้ตาย โอเคครับทีนี้คุณผู้ชมครับผมเข้าใจแล้วเราต้อง ใช้การบังคับแบบตอนบังคับเครื่องบินเลยฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกันเลย นี่ไง โอเคแล้วกดขึ้นลงได้แบบล่อนเลย แล้วก็เลี้ยวได้ด้วย แต่ทีนี้มันยากอยู่นะ เห็นไหม เออว่ะมันก็ยากใช้ได้นะ นี่เห็นไหมผมก็ล่อนไปล่อนมาได้สบายแล้วโอเค เอาละจ้าทีนี้เก็บขนมปังได้ด้วยบอกเลยว่าสุดครับงานนี้สุด ล่อนไปดี เป็นไงล่อนแบบชิวๆแต่ว่าเราอยู่ในอากาศนานไม่ได้นะเราต้องลงน้ำบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่สัตว์บก เราต้องลงน้ำบางนี้ เอาละเราต้องไปหาที่เล็งในการลงน้ำต่อไปเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตบนอากาศได้นะครับเราไม่ใช่ปลาบินเราเป็นปลาล่อนนั่นเอง ว่าแต่น้ำอยู่ไหนวะ คุณผู้ชมเห็นน้ำไหมครับไม่รู้แต่ เราต้องบินตรงนี้ เราต้องบินไปก่อน เราต้องบินไปก่อนนะ ฮึบ ฮึบบินดิ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เออ นึกว่าจะไม่รอดอีกแล้ว อ่ะด้านไหนวะเนี่ยเอาละเราเจอประตู ปืดลงนี่ จุ๋ม โอเค รอดครับ checkpoint อุ้ยเดี๋ยวหมุนทำ360องศา ด้านนั้นก็ไปได้อะแล้วด้านนี้แล้วก็มาได้ครับ ด้านนี้ก่อน ไปยาวๆ ไปกันยาวๆนะ ทีนี้ก็ พิชิว บิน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 วิวจุ๋ม <laughs> โอ้มันโคตรมันไอตัวนี้ เอาว่ะ มันผ่านประสบการณ์ได้หลากหลาย ด้านนั้นมีขนมปังให้เรากินหรือหมาย เอาละเราออกทางนี้ เพื่อที่จะ ผ่านประตูน้ำไปนะครับ เรา บินได้ไหม ก็ใครบอกบินไม่ได้ล่ะ ใครบอกปลาบินไม่ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวกดผิดกดกดเงือไม่ <laughs> โอ้ตายเลยอ่ะ รอบนี้เราต้องไปให้ได้ เมื่อกี้พลาดไปนิดเดียว ล่อนผิดชีวิตเปลี่ยน ฮึบ ปักเลยปักเลย เอ้ย อันนี้สวย ลงสวย ลงสวยให้กี่คะแนนครับ กระโดดไป เอาละ พุ่ง ทะยาน ล่อน เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โดดไปโดดไปอีก โดดไปก่อนใจเย็นก่อน โอเค ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ อุ้ยปักขาข้างขอบบ่อ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอเล็งก่อน เล็งยังไงอะเล็งได้ไหมอะ เดี๋ยวดิ ขอเล็งก่อนดิไอ้เจ้าปลาน้อย เอาละผมเห็นท่อน้ำตรงนั้นนะ เราต้องลงท่อน้ำตรงนั้นให้ได้ ฮึ ปลาบินได้ เฮ้ยขนมปัง ความโลภ ความเอ้ยไม่เอา <laughs> ความโลภ เฮ้ยโลภไม่เป็นไรเรา ก็โลภอะนะ มันอยู่ไม่ได้ครับถ้าเราขาดขนมปังเราก็จะไม่กินไม่อิ่ม ไม่กินไม่อิ่มคืออะไรวะ เฮ้ยโหเกือบได้ขนมปัง ไม่ได้ขนมปังแต่ได้บ่อน้ำ ฮึบเฮ้ยมันจะติดติดติดเอาใหม่เอาใหม่ โอเค น่าจะรอดอันนี้ อึ๊บ ไม่เอาแล้วขนมปัง บอกเลยว่ามันเสี่ยงอันตรายกับชีวิตของปลาบินปลาล่อน ไอ อย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งโดโอ้ยเกือบ เกือบขาดอากาศ เกือบวิ่ง ต่อไปบ่อนั้นนะครับ ไป เงี้ยวแพ็ก ลงพอดีโอเค checkpoint เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของปลาตัวนี้ แล้วแน่นอนว่าเราต้องไปต่อด้านไหน จะแน่นอนทำไม เราเห็น บ่อนั้นนะครับ เราต้องไปพักบ่อนั้น ไอ้ เอ้ยเดี๋ยวเอาไหม ไม่เอา เอ้ยโอ้โหเอาติดมันลำบากแท้ๆลำบากแท้ๆโอเค ตรงนี้ไปไม่ได้หรอ ไป ล่อนค่อยๆไป ค่อยๆไปนะล่อนนะ ตุ้ม แล้วก็ด้านนู้นต่อเลยครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่างน้ำของน้องวัว น้องวัวก็มา ลงไปตรงนี้ แล้วไงต่อ เออวะแล้วไงต่อวะ แล้วไปทางไหนอะ โดดข้ามรั้วไปเลยกันครับ มันไม่ข้ามชิบหายแล้ว เฮ้ยทางนี้มันไม่ใช่ ไม่มีเลย อ๋อมีอยู่แต่ว่ามันไม่สูงพออะ เราควรจะไปด้านไหนอะ หรือว่าเราอาจจะต้องไปตรงกลางนั้นก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นน้ำพุ่งน้ำพุมันน้ำพุ่งเฉย น้ำพุ ไปเราไปน้ำพุแล้วให้น้ำพุกระทืบเราออกไปไกลๆนะฮะ ไปแล้วน้ำพุ เราล่อนผ่านน้ำพุ วิวจังซี่เลยครับสวยงาม กระทืบเรามาไกลอยู่ใช้ได้ เอาครับแล้วก็ไป ทางไหนต่อแล้วนี่ โอเคเราจะลงบ่อเขาเรียกแม่น้ำใหญ่ละ ไป แม่น้ำใหญ่ทางนี้น่าจะสบาย ไปได้อยู่สบาย จุ่มป้อง เอาละเราจะหุย มีผู้คนมากมาย ผู้คนมากมาย จะมาลุมล้อมเรา อย่ามาเห็นปลาบินสุดเท่ ขนมปังไม่กงไม่เก็บอะไรทั้งนั้น เอาแล้วนะ โอ้ยทีนี้ชิวครับบ่อใหญ่สบายใจ มีเด็ก3คนนั่งอยู่บนนั้นนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ยุ่งอะไรกับเราหรอกเพราะว่าเราตัวเล็กนะครับเขามองไม่เห็น ในแม่น้ำนี่มันก็ใสเจ้า เอา ไปไหนต่อแล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วยังไม่ได้เล็งเลย ยังไม่ได้เล็งเลยเดี๋ยวโอ้โหชิบหายเจ้ากลับ โอ้ย คือมันมีแต่แม่น้ำแล้ว ดำเหรอ โอเคใช่ครับท่ออยู่นี่ ท่อจ๋า ดูดเข้าไปเลย เราก็จะไปออกแม่น้ำใหญ่ ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่ตรงไหนวะเนี่ย คำถามคือ อย่าบอกว่าให้บินเข้าหมู่บ้านนะ ถามจริง ใช่หรอ อุ้ย checkpoint แล้ว <laughs> checkpoint แล้วแต่ตก <laughs> อ่ะ โอเค <laughs> ใช้วิธีโกงครับ respawn มาบนนี้ ต่อไปนั่นไง หลังคาร้านนั้น ต้องเป็นของเราเอ้ยไม่บินล่ะ โอ้โหแล้วล่อนขึ้นไหมเนี่ย โอ้โหผมเสียไว้ เฮ้ยโอ้โหทำไมมันล่อนอย่างงี้ โอ้โหไม่นะอ๋อเรามีจุด take off ตรงนี้ครับ ดำลึกอยู่ แล้วก็ ไป ไป ล่อนไป ล่อนไปถึงนะถึง เอา เร็ว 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 จุ๋ม โคตรเจ๋ง ใครเขาเรียกฟริตฟริต เราต้องไปตรงนู้นน่ะ หรือด้านนี้ก็ได้เราไปด้านแสงสว่างดีกว่าเราจะได้พบกับความสวยงามอุ้ยจุ๊บควาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปครับ3 2 1บิน ตรงนี้ ซุป เอาละจ้า บ่อนู้นนะ บ่อนู้น ซุม ต่อไปต่อไป ซุม โอเคพุช และผลัก ต่อไปก็คืออันนั้นนะ เราต้อง เฮ้ยจุ่ม เอาแล้วครับตอนนี้น่าจะเป็นแบบยากแล้วนะมันต้อง กะให้ดีเฮ้ย <laughs> อยู่วันนี้แหละ อะไรกันครับเนี่ย3 2 1 ชับปัส อันนี้ถ้าขึ้นสูงได้รีบขึ้นสูงไปเลยแต่ว่าถ้าขึ้นไม่ได้ก็ซวยเลย ฮึบ อึ๊บเอ้ยขึ้นได้ว่ะโอ้ย ล่อไปดิ ล่อไปดิจุดต่อไปนะครับจุดที่เราจะไปกันจุดนั้น จุดนั้นนะ ฮึบ ไปชน เวน โอ้เว้ยเอาใหม่เอาใหม่เอานะ โอเคได้แล้วทีนี้เราไป ตรงนี้ต่อจุ๋มโอเค เอาละครับ มาด้านนี้ ชีวิตต้องไปด้านไหนต่อ ชีวิตเราโอ้โหแผงขายปลาว่ะ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นที่ไปต่อว่ะ หลังคาที่มันแบนหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่เห็นแล้วว่าแต่มันมีขนมปังอยู่ด้านขวานะครับ คุณผู้ชมเห็นไหม ตรงนั้นนะ แผงผลไม้ หรือว่าเราต้องไปลงตรงนี้วะ ใช่หรอ มันต้องลองอ่ะ ผมลองบินเหนือไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ไม่ถึง โอ้ no เราต้องขึ้น ตรงนั้นมันจะมีแอ่งอยู่หน่อยเดียวครับ ไป ขึ้นไป เอา <laughs> ตกงี้แหละ มา เฮ้ย เอ้า ขาด เอ้ย มันก็ขาดอยู่ดีเหรอ หรือว่าเราต้องดิ้นไปบนน้ำแบบนี้ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตรงนี้ อันนี้คือปลาที่เสียชีวิต โอ้ไม่นะ เราอย่าพึ่งนะ เขาตายแล้วอะ เรายังรอดอยู่ bucket เอาละ ถึงเวลาที่ <laughs> ต้องใช้ bucket ในตำนาน ถังน้ำในตำนานนั่นเองนะครับ เราจะโดนไล่ปะวะ โอ้โห แล้วขาผู้มนุษย์เยอะมาก แล้วแบบว่ามันจะเตะเราอะ มันจะเตะเราแน่ๆเลย มันนี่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 วะไม่เอา ไม่เอา ไอคนนี้มันอันตรายมากเลย เราต้องออกไปด้านนี้ครับ ด้านขวา แล้วก็ลอดแผงนั้นไป หรือว่าเราจะเสี่ยงไปเอาขนมปัง เอ้ย เกือบเตะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ เราเสี่ยงไปเอาขนมปังกัน คนนั้นเขาเดินหมุนวน อ้าว ติด อ้าว ไม่ได้หรอ งั้นเดี๋ยวรอผู้ชายคนนี้เดินไปก่อน เราต้องอ้อมด้านนี้ ผู้หญิงคนนั้นเดินวนนะครับ เดินวนแผงนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ไม่นะ อ้าว เกือบ เดี๋ยวให้เขาเดินไปก่อน ให้เขาเดินไปก่อน โอ้โห เอายากอยู่นะครับเนี่ย แต่มันก็ไม่ยากเกินมือฮะ ไม่ยากเกินมือของน้อง น้องทำได้ น้องทำได้แน่ๆ ออกขวานิดนึง ผู้ชายคนนี้ไม่หัน ส่วนผู้ชายคนนั้นเขาจะเดินหันกลับมา โอเค เราหยุดพักตรงนี้ได้ ทีนี้ เราก็ค่อยๆไป รูนี้เลย <laughs> ไปรูนี้เลย ปลอดภัยอย่างน้อยโดนเตะก็จะติด เอาละครับ เราได้เศษขนมปัง เอ้ย อย่างร่อย ทีนี้เรากลับด้านเดิมครับ รูนี้ไป นะ ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะ หลังจากนั้นเราก็รอให้ผู้หญิงคนนี้เดินไปก่อน เดินไปก่อนเลย อุ้ยเตะเอ้ย อย่า โอ้ตกจนได้เอ้ย อุตส่าห์ได้ขนมปังแล้ว เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมาตรงนี้อีกแล้ว เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เก็บขนมปังได้ไป 7-8 รอบแล้วนะ อันนี้มาครับ ผมจะ บินเลยกัน ไปครับล่อนไป ล่อนไปได้นะได้นะจังหวะแบบนี้ เอาหวยแล้วแต่ว่า checkpoint แล้ว checkpoint แล้วไม่เป็นไร checkpoint แล้ว คุณผู้ชม เฮ้ย checkpoint แล้วเอ้า ลงได้หรออ๋อลงตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องบิน โอ้โหคุณครับ บ้าเอ้ย เอ้ยเอา โดดไปโดดไปดิโดดอีก โดดอีกเร็วเอ้ยเกือบไม่รอด โอ้ยคุณผู้ชมจะพามาตรงนี้ได้นะมันโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย เอาละเป็นจุดไคลแม็กซ์อีกที่หนึ่งผมน่าจะต้องลงบ่อน้ำนั่นซึ่งมีอยู่บ่อเดียวใช่ไหมเป็นบ่อบาดาล ลงเลยเฮ้ยผ่านแล้วเหรอ โอ้โห อย่างเหนื่อย <laughs> โอ้อย่างเหนื่อย31นาทีคุณผู้ชมครับโอเค งั้นเรา จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันดีกว่านะครับเพื่อที่คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวนั่งตัดอีกขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูมากๆครับแล้วก็แชร์กันนะครับไง